โค้ช IBK ชมพรพรรณเกิดปราชญ์แบบนี้ หลังพาทีมเอาชนะมาได้ แถมได้ MVP แต่ยังติดอยู่เรื่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล KOVO วีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่ง IBK นะคะ ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะพลิกเอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ 3-1 เซต 21-25 25-20 25-19 และ 27-25 เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนนะคะ ขยับรั้งอันดับ 5 ของตาราง ด้านคิมโฮชุนค่ะ เฮดโค้ชของ IBK นะคะ ก็ได้พูดถึงพรพรรณ MVP ของเกมนี้ค่ะ โดยได้ระบุว่า ข้อดีของพรพรรณคือสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว และตอนนี้ผมพอใจ 80% ส่วนอีก 20% ที่เหลือนั้นเป็นเรื่องของท่าทาง ภาษากาย ที่ต้องแสดงออกให้เยอะกว่านี้ เพื่อกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม และดูเหมือนว่างานนี้นะคะ โค้ชของ IBK ค่ะ จะชื่นชมและชื่นชอบพรพรรณเกิดปราชญ์เป็นพิเศษนะคะ และในเกมนี้ค่ะ พรพรรณของเรานะคะ สามารถคว้า MVP ไปครอง ซึ่งนับว่าเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียที่ได้ MVP คนที่ 3 ต่อจากเมกาวตีและมดวิภาวีสีทองค่ะ โดยได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่ได้ชัยชนะในแมตช์ที่ 2 ขอบคุณสตาฟและเพื่อนๆที่เล่นกันอย่างเต็มที่ ไทยกับเกาหลีก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากทีเดียว ในเรื่องของการจัดการแข่งขัน เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบค่ะ ก็ต้องขอบคุณโค้ชด้วย เป็นธรรมดาที่เขาจะเข้มงวด เพราะเขาเป็นโค้ชและเคยเป็นตัวเซตด้วย ต้องขอบคุณเขาด้วยที่บางทีเขาดุก็เป็นการเตือนสติก็ค่อนข้างดี ไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ทั้งที่ไทยและที่เกาหลี ที่มาเชียร์ที่สนาม ขอบคุณที่เชียร์ทีม IBK ของเรา แล้วก็จะสู้ต่อไปค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ที่เป็นแมตช์พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ ลงสนามพบกับไฮพาร์ททีมต้นสังกัดของโมเมธนชชาสุขสดนะคะ ก็ได้กลายเป็นดราม่าใหญ่เลยนะคะสำหรับการตัดสินที่ผิดพลาดของกรรมการค่ะ และในเกมนี้นะคะ IBK ค่ะ ก็สามารถพลิกชนะไฮพาร์ทได้ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของโมเมธนชชาสุขสดนะคะ โดยเอาชนะไป 3-2 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 22-25 21-25 25-19 25-21 และ 15-13 ค่ะ โดยในเกมนี้ค่ะ ช่วงที่เป็นดราม่านะคะ เป็นช่วงแต้มสุดท้ายของเซตแรก ในจังหวะที่พรพรรณพยายามสกัดกั้นบอลจากฝั่งไฮพาร์ทแล้วกรรมการนะคะให้แต้มกับไฮพาร์ทและเมื่อ IBK ค่ะ ขอ challenge ก็ปรากฏว่าพรพรรณ touch บอลแต่ภาพจากมุมต่างๆ ก็ไม่ชัดเลยว่า touch หรือไม่ touch กันแน่ นอกจากนี้ค่ะยังมีจังหวะที่ไฮพาร์ทนะคะ เสียแต้มจากการที่กรรมการตัดสินพลาดอีกด้วย โดยสื่อเกาหลีนะคะก็ได้รายงานต่อว่า KOVO นะคะได้มีการประชุมดูเทปเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำและได้ตัดสินให้มีบทลงโทษทางวินัยกับนำยังซูและผู้ช่วยผู้ตัดสินควอนแดจินค่ะโดยจะแบน2เกมและปรับเงิน 300,000 วอนก็ประมาณ 8,000 บาทไทยนะคะเช่นเดียวกับลีมยองฮีและจูพินลีผู้ตัดสิน2คนประจำอยู่ที่หน้าจอ video challenge ค่ะที่โดนแบน2นัดเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเตือนด้วยวาจาไปยังประธานคณะกรรมการควบคุมเกมปาร์คจูจอมและประธานผู้ตัดสินคังจูฮีเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้อีกค่ะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ IBK ค่ะทีมชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะคะจะลงสนามพบกับพิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นทีมของกัปตันคิมนั่นเองค่ะในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกานะคะอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของเรากันด้วยนะคะ และทั้งหมดค่ะคือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ